นิมนต์ครับ
ข้าพเจ้าพระเสรี ฉันทธัมโมเลขที่สอง ประโยคนักธรรมชั้นตรีวิชากระทู้ธรรม สอบในวัดพิกุลทอง วันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งกระทู้ธรรมสุภาษิตที่ลิขิตไว้ณเบื้องต้น พอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและนำไปปฏิบัติสืบต่อไป กรรมหรือการกระทำใดๆของเรานั้น เมื่อทำแล้วเราย่อมได้รับผลกรรมแห่งการกระทำนั้น ในบางครั้งเราอาจจะเห็นคนทำความชั่ว เช่นมีการติดสินบนเพื่อที่จะได้รับงานมาทำ เมื่อติดสินบนแล้วก็ได้รับงานมาทำ ส่วนคนที่ซื่อสัตย์กลับไม่ได้งานทำ แต่หากเราดูจากความเป็นจริงแล้ว ผู้ที่ซื่อสัตย์อาจจะไม่ได้งานนี้ แต่อาจจะได้งานที่อื่นที่ดีกว่าก็เป็นได้ เพราะเมื่อมีชื่อเสียงเรื่องความซื่อสัตย์ ก็จะได้รับความไว้วางใจได้ง่าย ส่วนผู้ที่ติดสินบนแม้จะได้งานมาทำ ก็ต้องเสียทรัพย์เพื่อจะให้ได้งาน ซึ่งทำให้มีต้นทุนในการทำงานมากขึ้น ลดคุณภาพวัตถุดิบขั้นตอนการทำงาน ซึ่งบางครั้งก็ทำให้ได้งานที่ไม่มีคุณภาพ และนอกจากนั้นก็ยังต้องปกปิดเรื่องการติดสินบนไม่ให้ผู้อื่นรู้ สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายธรรมบทว่า อัตตนาวกตัง ปาปัง อัตตนาสังกิลิสติ ตนทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเอง ความว่าคนเมื่อกระทำการใดๆ ผู้กระทำย่อมรู้ดีว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้น เป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี เมื่อรู้ว่าสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งดี ก็จะมีความสุขกายสบายใจ แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือเป็นบาป เมื่อรู้แล้วยังฝืนทำลงไปอีก ดังกรณีที่ได้แสดงมาแล้วในเบื้องต้น เมื่อทำลงไปแล้วก็ต้องคอยระวังปิดบังความที่ตัวกระทำไว้ไม่ให้ใครรู้ได้ เพราะหากมีผู้ตรวจสอบและพบว่างาน ที่ได้มาเพราะติดสินบน ก็จะทำให้ถูกลงโทษตามกฎหมายได้ ทำให้เสียทรัพย์สินและชื่อเสียง สรุปความที่กล่าวแล้วในเบื้องต้น กรรมหรือการกระทำใดๆของเราเมื่อกระทำลงไปแล้วตัวเราเองจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น การทำดีเมื่อทำดีแล้วก็สบายทั้งกายและใจ ไม่เดือดร้อนในภายหลัง ส่วนกรรมชั่วหรือการทำไม่ดี เมื่อทำแล้วก็จะมีความไม่สบายใจ และมีความเดือดร้อนตามมาทีหลัง สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิเขมบทเบื้องต้นว่า กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม มีนัยดังพรรณนามาด้วยประการฉะนี้
สาธุ